สำบายดี มื้อนี้ข่อยมาลาวอีกแล้ว แต่เป็นเมืองจีนในประเทศลาว หรืออาณาจักรคิงโรมัน คลิปนี้จะพาไปกินหม่าล่าร้านชื่อดังในย่านคิงโรมัน จะอร่อยหรือแปลกแค่ไหนไปชมกันเลย
อืม อืม รสชาติมันแบบแปลกๆมากเลย สวัสดีค่ะ มะปรางโมโมจังนะคะ ก็วันนี้นะคะ ปางจะไปนอนบ้านญาติที่ลาวนะคะ ทุกคน เพราะว่าคลิปที่แล้วอะเราไปกลับใช่ไหม มันสั้นเกินไปทุกคน แล้วเราจะไปทัวร์ที่คิงโรมันค่ะทุกคน คิงโรมันที่แบบว่าเราเคยไปแล้วเนี่ย สามารถไปดูคลิปได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ ครั้งนี้ที่ปังไปเนี่ยที่เปิดใหม่แบบเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน คล้ายๆแบบเวนิสอะไรแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะตามมาเที่ยวนะคะ วิธีการเดินทางคือง่ายมาก ก็มาที่ด่านข้ามพรมแดนไทยลาวนะคะ ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวทำบัตรผ่านแดน สามสิบห้า บาท หรือใช้พาสปอร์ตก็ได้นะคะ สามารถผ่านเข้าไปได้เลย แล้วก็นั่งเรือคนละ เจ็ดสิบ บาท ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาดูกันว่าไปลาวครั้งนี้จะเป็นยังไง
Few moments later.
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ญาติมารับแล้ว เลี้ยวหาวนะคะ มารับนะคะ เป็นลูกของญาติปังนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเดินทางไปที่บ้าน โอเคทุกคนตอนนี้เขาพาเรามาร้านกาแฟ เขาสั่งเลมอนโซดาให้ฉัน แต่ว่าในร้านกาแฟเขาไม่ค่อยเปิดแอร์เย็นนะคะเนี่ย แต่ว่าร้านสวยมาก
Few moments later.
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะบังก็อยู่ในห้องแล้วนะ คืนนี้ปังจะนอนห้องนี้นะคะ ที่บ้านของญาตินะคะ เขาจะใช้เป็นแบบประตูไม้แบบหนาๆเลยนะ คิดว่าเป็นประตูไม้สักนะ ห้องน้ำที่ลาวนะคะ ก็คล้ายๆของที่ไทยนะคะ แล้วก็เตียงนอนคนเดียวนะคะ ทุกคน น่านอนมาก นุ่มมากค่ะทุกคน สิ่งที่บังชอบมากเลยอะก็คือโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้มีไฟตรงแบบลิ้นชัก แล้วก็มีไฟกระจกเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นสีแบบนวลๆนะ อันนี้เป็นสีแบบส้มเลย อันนี้เป็นสีแสงสีขาว เดี๋ยวปังขอพักผ่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกัน
One hour later.
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ มากินหม่าล่าของแท้จากจีนนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเชี่ยเชี่ยเราซื้อนะ
老师再见。
สมัย
哈哈，Hello，
<laughs>
你好，你好，再见，再见。
นี่ค่ะเราซื้อ อันนี้คืออะไร
呃，黄喉
หัวโห
，yes，
เดี๋ยวโทษ ฉันถ่ายสวยๆก่อนนะ ฉันถ่ายสวยๆก่อน ชื่อ สวยไหมเนี่ย ภาษาจีนพูดว่าอะไรแก
鸭的肠子，
อ๋อย่าตาฉางซือ
干杯，cheers，来干杯。
อืม รสชาติเหมือนน้ำเกลือแร่รสส้มนะคะทุกคน What is this?
猪脑。
จุ้งหนาว โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปรุงน้ำจิ้มนะ เราจะให้สะใภ้จีนนะคะ มาปรุงให้นะทุกคน นี่นะคะสะใภ้จีนนึกว่าจะปรุงเองไม่ค่ะ ให้พนักงานปรุง <laughs> เชียนะ นี่นะคะทุกคนก็คือน้ำจิ้มสูตรร้านนี้เป็นแบบจีนแท้นะ ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราลองชิมกัน นี่คือไส้เป็ดนะคะ เราจะจุ่มแค่สามวิหรือเปล่าหนึ่งสอง
三、หนึ่งสองสาม
สามสี่
สี่ ห้า
ห้าหก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า โอเค
โอเคเก้าเก้าแล้วโอเคนะทุกคน
โอเค โอเค了。
อืม好吃
二维码，
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
来，
ไส้เป็ดที่เราชอบจิ้มกับน้ำจิ้มอืมอร่อยมาก อร่อยมาก
二维码，
นี่คือกวางโหนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอ่ะรู้จักก็คอมเมนต์นะคะ อืมกรุบกรับมากทุกคน
九。
อืมคนอันนี้คือเมาส์ตู่นะคะ มันคือสบายนางแต่ว่ามันใหญ่มากเลยนะ จุ่มเยอะๆ อืม สบายนางแบบไม่เหนียวเลยอร่อยมากทุกคน อันนี้คือปังชอบกินมาก เขาบอกว่ากุ้งช่ายนะทุกคน คือมันคล้ายๆก้านผักคะน้าเอออร่อยมากอันเนี้ย
这个可以可以。
กรอบมาก
记得腰
จีเตยซิ
腰
อันเนี้ยใครรู้นะคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะ อืม อืมทุกคนอร่อยนะข้างในเป็นเนี่ย เห็นไหมรสชาติมันแบบแปลกๆมากเลย อันนี้คือสมองหมูนะคะทุกคน
有有有那个。
ทุกคนแต่แกคือกล้องมันร้อนเกินนะคะปังก็เลยต้องอัด iPhone นะทุกคน
One hour later.
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ปังกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็คลิปนี้นะคะ ปังอาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับสมาชิกคนแรกของช่องปังนะคะ คือคุณ Sound of the Planet นะคะ ถ้าดูอยู่นะคะ ตอนนี้ก็สามารถทักแชทเพจ Facebook momochan นะคะ มาได้เลยนะคะ นี่เป็นขนมของจีน นี่เป็นไข่ดำนะ นี่คือตับปลานะ ตีนไก่แบบว่ารสเผ็ด อันนี้เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะ ไส้เป็ดน่าจะอร่อย แล้วก็มีแบบอีก สองอันนะทุกคนนี่คุณ Sound of the Planet นะคะ ก็ทักมาหาปังหน่อยนะคะ คือที่ปังจะไปที่แบบสวยๆที่คิงโรมันอันใหม่เราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเราไปถึงอ่ะไฟมันปิดหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมานะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ให้ปังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย